พี่น้องคะสมผักกุ้มค่ะพี่น้องคะยายลิ้นคืออยากกินสมผักกุ้มโอ้ยเป็นจังบุญ อากองแล้วก็คั่นไว้แล้วเสียให้ยายลิ้นเมื่อไปกินบ้านค่ะพี่น้องค่ะ สมผักกุ้มโอ้ยตำปนเนาะค่ะเนาะ
แม่นเตปนเลย คุย
เก็บผักกระถิน ไปกินกับป่นปลา ยอดอ่อนๆงามๆพี่น้องจ๋า ยายลิ้นมาบ้านกินแต่ผัก จะกินให้อิ่มๆอ้วนกะสร้าง เดี๋ยวไปหาอันโดดเสียกออกกำลังกายเอา พุ่นน่ะ ยอดอ่อนๆเหลี่ยมยุบๆนี่แต่ยายลิ้นนี่ล่ะกินผู้เดียว แม่ยายลิ้นแล้วก็กินบ่ไหวดอกแขวเราบ่มีค่ะพี่น้องค่ะ เก็บซ้ำเนี่ยล่ะเอาไว้แต่เก็บมื้อรุ่นนำ <laughs> กฐินริมรั้ว หมาก็กัดกันสนั่น โอ้ เก็บ ยอดติ้วพี่น้อง กินกระป่นเนาะค่ะเนาะ ลาบปลาดุกลาบเหนียว ลาบต่างๆคือสิแซ่บ บรรยากาศเก็บผักยามเช้าพี่น้องจ๋า สะอ่อน เก็บผักไปนำ อัดคลิปไปนำเว้ากับพี่กับน้องลุงป้าอาวอาไปนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แบ่งปันซึ่งกันและกัน เก็บบักเขือคืนกินกับป่นค่ะพี่น้องค่ะ ส่ำนี้ก็พอเนาะค่ะเนาะ ปลาร้าแซ่บปลาร้าปลาซี่พี่น้องจ้าเป็นตาสะอ่อนบ่เพิ่นขายโลละ50 บาทค่ะพี่น้องค่ะ
มีกันเอง
แม่ลวดเราไปยกสะดุ้งหาปลาซี่ปลาร้าที่อร่อยที่สุดที่จังหวัดชัยภูมิเท่านั้นบ้านแม่ลวด
เออ
บ้านแม่ลวดนะคะโลละ50 บาทยายลินเหมาหมด <laughs> เฮ้ย
ให้2 โลไปเลย
ถุงนี่สิประมาณ2 โลได้เนาะโอ้ยหอมหลายตัวจักบาทเนี่ย
เอานกขึ้นมาต้วยดีๆ
โอ้แซ่บอีหลีได้พี่น้องของเพิ่นดีอีหลีค่ะ ยายลิน มาหาปลาร้าไปให้แม่ไว้ถ้ากินค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องผาผักเกษตรอ่อน เซ็ตโจรพี่น้องกำลังกินกับป่นค่ะ เซ็ตโจรเซ็ตโจรหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ยัดหน่อไม้ส้มใส่ขวด สิเอาไปอัน กินต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาเล่นน้ำยายก็มาพอแล้วเฮ็ดหน่อไม้ส้มอัดขวดพอดี ค่ะ การถนอมอาหารของคนบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ได้หน่อไม้ขาวๆงามๆมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้อัดขวดไว้ถ้ากินข้ามปี ยายรินก็สิเอาไปต่างประเทศนำ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งยายรินบ่ได้เห็นตอนอันที่เราสับหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะเห็นแต่บาดเรากำลังสิกรอกใส่ขวดยายรินก็เลยต้องถ่ายวิดีโอเก็บไว้ค่ะเพราะว่าโมเมนต์นี้ก็สิบ่ได้เบิ่งเด้หมวดอยู่ต่างแดน พี่น้องคะมาบ้านก็ได้กินปลาแม่น้ำชีค่ะพี่น้องคะ ปลาช่อนนี่เขาเจ้าขายโลละ100ค่ะพี่น้อง ส่วนปลาตะเพียนไฟหรือตะเพียนหางแดง เพิ่นก็ขายโลละ80ค่ะส่วนปลาขาวน้อย ทั่วไปก็โลละ60ยายรินก็สิมาคั่วเกล็ด หมักเกลือไว้ถ้าปิ้งถ้าทอด ส่วนปลาช่อนนี่ก็ เอาไว้ถ้า เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นใส่ มื้อตักบาตรเนาะค่ะเนาะ ค่ะเลยเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาบ้านก็ได้กินปลาแม่น้ำซีได้พี่น้องค่ะแซ่บ
บอนเป็นที่คิดไว้คนได้ยังในบอนนั่นน่ะว่าเอาอันไม่
ค่ะพี่น้องคะ ผักคะอ่อนๆงามๆเนาะยายรินสิเอาไปลวกกินกับป่นค่ะพี่น้องคะ สะออนหลาย เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ ตำป่นปลาค่อเนาะค่ะเนาะ อาหารบ้านๆลวกผัก ผักสดๆยายรินสะออนหลายค่ะยายรินสิกินอิ่มๆเพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันบ่ได้กินแบบนี้เนาะค่ะเนาะค่ะข้าวเหนียวอ่อนๆข้าวเหนียวนึ่งบ่หลายดอกค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมาดามต่างแดนเพิ่นมาบ้านยามใดนี่ล่ะค่ะอาหารที่อยากกินมากที่สุดก็คืออาหารบ้านๆแบบนี้ล่ะค่ะกินสเต็กกินก้อยกินลาบก็ขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายรินกินข้าวกับป่นยายรินกินอิ่มอิ่มกินอยู่ท้องดีค่ะพี่น้องค่ะค่ะกับข้าวบ้านๆเนาะค่ะเนาะมาค่ะกินข้าวกับยายรินค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะ เก็บผักอีกแล้วพี่น้องอยู่บ้านเก็บแต่ผักค่ะ ยอดผักอีหุ่มงามๆอ่อนๆพี่น้องเอ้ย ยายรินสิเก็บไปลวกไปอ่อม ใส่หมู งามหลายอ่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ ดอกแค งามๆ โอ้ยสะออนเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เบิ่งพากันยากหามีกันแต่เช้าแต่เช้านี่
อ่อมหมู ใส่ยอด
ผู้หนึงเอาไปเมียนพุ่นผู้หนึงไปเมียนพี่แม่นี่นะสนุกรักทั้งหิน
ดอกแคใส่ ยอดอีหุ่มอ่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ ใส่ผักอีเลิศหอมๆแซ่บๆขัวหนูนาค่ะพี่น้องค่ะ อาหารอีก เมนูหนึ่งที่ยายรินอยากกินเนาะค่ะเนาะ ขัวหนูนารสชาติจัดจ้าน ถึงเครื่อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขัวหนูนา รสจัดจ้านแซ่บๆค่ะใส่ใบกะเพราปลาหอมๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะอีกหนึ่งเมนู ที่กลับมาบ้านในครั้งนี้ก็กินสมใจอยากค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ พี่น้องคะปลากดซี่ค่ะพี่น้องจากแม่น้ำชีค่ะ สดสดโลละ100ค่ะพี่น้องค่ะ เมดนี่โล6 ขีดแต่ว่าเพิ่นเอาน้ำ150 บาทพี่น้อง ถือคักปลาคอกับโลละ100ค่ะพี่น้องคะ เพิ่นมาขาย ยายรินสิหมักเกลือ หมักเครื่องไว้ท่าหนึ่งให้แม่กับยายกินเนาะค่ะเนาะมันบ่มีก้างแยมพี่น้องค่ะยายรินก็เลยซื้อเพราะว่าปลาขาวปลาอย่างอื่นก็กินจนเบื่อแล้วค่ะ ปลาคอก็ทั้งต้มทั้งแกงกินจนเบื่อแล้วก็เลยสินึ่งปลากด ให้เรากินค่ะพี่น้องต้มส้มปลากดก็กินแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะสะออนหลายค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศกินข้าวกับครอบครัวค่ะพี่น้องค่ะ <laughs>
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วตี 5
แนวกิน
นี่เด้อเนี่ยตรงใส่ขยะเด้อเนี่ย
คุณก็ต้องตื่นนะ
ใช่เพราะว่าต้องไปรับพระ
แนวกินหลายหลายพี่น้องค่ะ บรรยากาศกินข้าวกับครอบครัวมาเด้อค่ะเด้อกินข้าวกับยายริน แม่ยายรินเราย่างเก็บขยะอ้อมบ้าน <laughs> บรรยากาศกินข้าวครอบครัวขาดผู้หนึงค่ะนอนบ่ทันได้ตื่น
รูปแจ้งโทรศัพท์
<laughs> ขาดลูกอีกผู้หนึงนอนทันได้ตื่น <laughs>
เอาแกงคือบ่จะเคี้ยวหลายกินเขา มันโขม
บรรยากาศกินข้าวกับครอบครัวพี่น้องเอ้ย ยามแม่ยังอยู่ก็กินข้าวยามลูกเต้าอยู่นำเราก็กินข้าวได้หลายๆเด้อค่ะ ลูกเต้าลูกหลานหนีหมดแล้วเราก็สิอยู่กับหมาน้อย <laughs> กับแม่เราหั้นแหล้ว
โอ้ตกใจไงลูก บ่เผ็ดเลยนะ
กินแกงเป็นบ่ต้อง
กินบ่เป็นหรอ
แต่กี่ตมยังบ่รู้เลยว่าคือหยัง
กินแต่ปลาทู
ก็เลือกนึกว่า